เมื่อเราทำคัพเค้กดอกไม้สวยๆแล้วนะคะ มาถึงการ packing นะคะ หรือการบรรจุลงในกล่องบ้างนะคะ สำหรับคัพเค้กนั้น แอลก็จะแนะนำให้เราใช้ตัวถาดหลุมนะคะ ในการ support หรือการล็อกตัวคัพเค้กไว้นะคะ ให้เขาไม่กลิ้งไปกลิ้งมาระหว่างที่มีการขนส่งนะคะ ซึ่งสำหรับคัพเค้กดอกไม้อันนี้ของทาง แอล Baking จะใช้คัพเค้กนำเข้านะคะ จากเกาหลี ซึ่งขนาดคัพเค้กจะใหญ่กว่าคัพเค้กสามสองหนึ่งเก้าเนี่ยประมาณ หนึ่ง เท่าเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวฐานเค้กที่เราใช้จะเป็นฐานที่เราสั่งทำพิเศษนะคะสำหรับคัพเค้กสามปอนด์ ซึ่งปกติ สาม ปอนด์นั้นจะในตามท้องตลาดจะจะใส่คัพเค้กได้ทั้งหมด สิบสอง คัพ แต่ของเราจะใส่ได้แค่ เก้า คัพเท่านั้นนะคะ เพื่อให้คัพเค้กมีการจัดวางที่สวยงามไม่แน่นจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดวางดอกไม้สำหรับคัพเค้กแล้ว เราจะต้องระวังก็คือเรื่องของการวางดอกไม้ไม่ให้ดอกไม้เขาออกนอกตัวคัพมากเกินไปนะคะ เวลาเราใส่ลงไปในกล่องดอกไม้ก็จะไม่ชนกันนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะแพ็คนะคะ ดอกไม้ แล้วเอาดอกไม้เนี่ยค่ะ คัพเค้กดอกไม้ตัวนี้ค่ะ ไปแช่ตู้เย็นให้เซตก่อน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เพื่อให้ตัวดอกไม้ของเรานะคะ เขาสวยงามแบบนี้จนถึงมือลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็อาจจะผูกโบเพื่อความสวยงาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้แอลเบคกิ้งด้วยนะคะ กดเลย